ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิม วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การปิด SG ตัวหนึ่งนะ ที่มันค่อนข้างที่จะ ปิดยากนิดนึง นั่นก็คือมิยามาสึนะคือยังไงดี ในความคิดของผมผมคิดว่ามิยามาสึเนี่ยมันปิดยากกว่ามิซึอิตรงที่ว่ามิซึอิเนี่ย ทุกท่าที่มันเป็นออกแนวชูเนี่ยมันจะจบด้วยการยิง แต่มิยามาสึเนี่ยมันสามารถหลอกได้ 1-2 จังหวะเนี่ยการปิดตัวต่อตัวเนี่ยมันค่อนข้างยากมาก โดยเฉพาะถ้าสมมติแบบมีมาสกรีนด้วยเงี้ย แล้วแบบเราต้อง1-2-1เนี่ย ไม่มีทางที่จะปิดได้เลย ถ้าเป็นคนเดียวนะ ยากมากๆ แต่ถ้าเกิดการปิด 1-1 เนี่ยมันมีวิธีปิดอยู่ครับผม ซึ่งแบบถ้าเกิดเราโฟกัสกับมันมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราไม่หลงมา เดี๋ยวผมเอา replay เกมนี้มาให้ดูนะ เกมนี้ผมเล่นเป็นมากิชินิจินะ คือมากิเนี่ยมันเป็นตัวที่ปิด SG ค่อนข้างดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปิดมิซึอิ steal มิซึอิได้ ปิดจินก็ตบจินได้ แล้วก็สามารถใช้ ulti ของมากิเนี่ย confirm ตบ ulti จินได้ด้วย แล้วก็ปิดมิยามาสึก็ดีมากๆ เพราะว่าสามารถตบได้2จังหวะ แล้วก็ steal ได้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันปิดยังไง อันนี้ก็ ลูก jump ball แรกนะ ก็ลองยิงไปครับ ผมวิ่งไม่ทัน เดี๋ยวให้ดูการปิดมิยามาสึนะ เนี่ย อย่างจังหวะเนี้ย ทำไมผมถึงไม่โดดจังหวะแรกของมิยามาสึนะ ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้กะว่าผมจะไม่โดดนะ คือจังหวะเนี้ยผมจะดูมิยามาสึว่าเขาเพิ่งจับบอลครั้งแรกหรือเปล่า คือมิยามาสึมันจะกระดึบออกไปด้านข้างได้เนี่ย คือมันต้องจับบอลแล้วไม่เดิน ก็คือแบบไม่ขยับเลยไม่งั้นมันจะเป็นการฟาวล์นะ ถ้าเป็นตามกฎของบาสจริงคืออย่างลูกนี้เนี่ยมิยามาสึเนี่ยยังไม่ขยับเลย ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ตบ1ครับ เพราะว่ามันไม่มีใครมาซ้อนผมตบ2ไง เนี่ยแล้วผมก็ ไปตบ2แต่ลูกนี้ก็ตบไม่โดนนะ แล้วก็ซวย ลงเลย แม่นจัดมิยามาสึตัวนี้ ก็เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวตรงจนถึงเกมรับ ก็คอมนี้ให้เซนโดเล่นเยอะครับ เพราะเซนโดเล่นกับสกีค่อนข้างเก่งกว่ามากินะ แต่ว่ามากิก็ดีเอาเป็นตัวจบได้ เนี่ย อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน ผมก็ไม่โดด เพราะว่าผมเห็นว่าเขาเนี่ย ยังไม่ได้เดินเลยตอนเขาเพิ่งจับบอลเนี่ย เขามีโอกาสที่จะกระดึบ ดังนั้นเราถ้าไม่มีเพื่อนซ้อนเนี่ย ผมไม่เสี่ยงดีกว่าที่จะกระโดด เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากระโดดปุ๊บแล้วหลุดอ่ะ แย่เลย เนี่ย แล้วผมค่อยมากระโดดอีกลูกนึง เพราะว่า เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน ให้เดี๋ยวพูดถึงจุดนี้ก่อนที่ผมมากระโดดอีกลูกนึง เพราะว่าเขามีทางเลือกแค่จ่ายกับยิงแล้วเราก็โดดตบไปเลย ถ้าเกิดเขายิงก็โดน และอย่างลูกเมื่อกี้เนี้ยก็เหมือนกันครับ ผมไม่ตบ1 เพราะผมคิดว่าเขาอาจจะกระดึบ ผมก็รอตบจังหวะ2 ก็ลูกนี้ก็ ตบได้ครับผมแล้วเก็บได้ เนี่ยเห็นไหมลูกนี้ก็เหมือนกันผมก็ไม่กระโดดหนึ่งไม่ใช่เพราะว่าผมไม่โดดเพราะว่าผมกลัวเขายึกนะเดี๋ยวมันจะมีลูกที่ผมคิดว่าลูกเนี้ยเขาน่าจะหนึ่งลูกเนี้ยผมมั่นใจผมก็เลยตบ เนี่ยครับมากิมดีตรงนี้แหละคืออย่างน้อยมัน confirm ได้ว่าแบบฝั่งตรงข้ามมีโอกาสตบไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ได้ปล่อยบอลนะไม่เสีย shot clock ฟรี อันนี้ก็เป็นข้อดีของมากินะที่ตัวมันถึงเก่ง ถ้ามี ultimate ได้ปล่อยบอลแน่ๆ ถ้าเกิดฝั่งนู้นไม่เข้ม อย่างนี้ก็เหมือนกันผมก็ไม่ตบนะแต่นี้ล้มแต่ว่าเซนโดก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะมาซ้อนได้ทัน เนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะนี้ ผมขึ้นตบเพราะอะไรเพราะว่ามิยามาสึอ่ะผมเห็นว่าเดินไปแล้ว ดังนั้นจังหวะนี้มิยามาสึกระดึบไม่ได้แน่นอนครับผม เขากระดึบไม่ได้แน่นอนผมก็เลยตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องตบอยู่แล้วคือไม่มันเป็นแบบ ที่ผมเล่นอยู่แล้วคือถ้าเกิดไม่โดนสกรีนอ่ะผมสามารถที่จะวัดใจกับมิยามาสึได้ถ้าเกิดเขาไม่ปล่อยจังหวะแรกรัวๆแบบว่ายิงแสกรัวๆอย่างเงี้ยถ้าเขาไปรอปล่อยจังหวะ2หรือแบบเขากะว่าจะเดินเดินแล้วปล่อยจังหวะแรกเงี้ยผมก็จะขึ้นตบทุกครั้งอย่างลูกนี้ก็เหมือนกันผมเห็นว่าเขาเดินไปแล้วเขาไม่มีทางออกไปข้างๆได้ผมก็เลยขึ้นตบ แล้วก็ตบได้ครับเพราะว่าเขาเลือกที่จะปล่อยบอลนะไม่ได้เลือกที่จะส่ง เนี่ยอันเนี้ย ที่ผมบอกว่ามากิมันปิดมิยามาสึค่อนข้างดีเนี่ยถามว่าเฮ้ยพี่ แม่งมิยามาสึก็ดิบไปหลายรอบแล้วทำไมมึงถึงเพิ่งมา steal ตอนนี้อ้าวเพราะว่ารอบก่อนๆนะครับคือเซนโดเขาไม่ได้มาซ้อนชิดขนาดนี้นะอันนี้พูดในแบบมุมมองในเกมเซนโดแม่งไม่ได้มาซ้อนชิดขนาดนี้เว้ยถ้าผม steal แล้วแบบแม่ง steal ไม่ติดอ่ะเพราะว่าเขาเลือกที่จะยิงอ่ะไม่ได้แบบ diff เล่นๆอ่ะผมก็ซวยดิถูกป่ะโดนยิงโล่งบอลก็ไม่ได้เสีย3แต้มอีกโดนเพื่อนด่าอีกอย่างลูกนี้ผมเห็นเซนโดมารอซ้อนละแล้วเห็นมิยามาสึกระดึบผมก็ steal เลย อันนี้ก็คือมากินะคือมากิมันปิด SG ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับผม ปิด SG ดีทุกตัวเลย ก็ลองไปดูนะอย่างอันเนี้ยแต่ถ้าเป็นตัวอื่นมันจะ steal ไม่ได้นะเราก็แค่ ดูเอาว่าเขาเดินหรือยังไม่เดินถ้าเกิดเขาเดินแล้วเราก็ ตบจังหวะหนึ่งเลยถ้าเขายังไม่เดินเนี้ยถ้าไม่มีเพื่อนซ้อนเราก็อาจจะต้องระแวงจังหวะ2นิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนยิงจังหวะ2ฟรี เนี่ยอย่างจังหวะนี้ก็พลาดนะติดสกรีนโง่ๆผมมันอย่างที่บอกผมหลบสกรีนกากแต่ว่าผมก็ไม่ตบนะจังหวะหนึ่งเพราะว่าผมก็ยังกังวลอยู่แล้วก็อย่างว่ากันคือผมก็เอ้ยกลัวเพื่อนตบไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็เลยเดี๋ยวรอตบเองดีกว่า อย่างจังหวะนี้ก็รู้นะว่าจะยิงจังหวะหนึ่งแต่ตบไม่โดน ก็ฉันพลาดเองไปเลย นี่ อีกท่าหนึ่งคือมิยามาสึเนี่ยเวลาเจอมากิเนี่ยมันก็จะเล่นยากตรงนี้เหมือนกันครับคือผมเองก็เป็นผู้เล่นมิยามาสึเหมือนกัน ก็เวลาเล่นเนี่ยคือเหมือนกับเจอมากิเนี่ยไม่ว่าเราจะเล่นเซนโดมิยามาสึหรือมิซิแม่งเราต้องเป่ายิงฉุบเว้ยคือถ้าเกิดเราเป่ายิงฉุบชนะเนี่ยแต่ท่านี้มันยากตรงที่ว่าแม่งมีทางเลือกคือโดดไปยิง แล้วท่านี้มันตบง่ายนะผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดใครเล่นมิยามาสึนะอย่าพยายามใช้ท่านี้ต่อหน้ามากิถ้าไม่โดนตบแม่งก็โดน steal แน่นอนอ่ะจังหวะเนี้ยนี่ก็ steal ไป คือจังหวะเกมบุกแม่งก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูแบบแต่จังหวะเกมรับน่าจะดีกว่าเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม เขาเลือกที่จะกระดึบยิงผมไม่ตบจังหวะแรกเลยทั้งที่ผมเป็นตัวประกบแบบตัวมาเขาเลยก็เพราะว่า ยิงจังหวะแรกอะเต็มที่แม้แค่ยิงแสกโอกาสไม่ลงก็เยอะแล้วคือแบบอย่างว่าคือผมไม่ได้กดมากับเซนโดหรือกอแลไงเขาไม่ใช่ teammate ของผมไม่ได้สื่อสารกันอย่างเงี้ยดังนั้นผมเลยเลือกที่จะรับผิดชอบคนเดียวดีกว่า เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ตบเพราะว่าเขายังไม่เดินถ้าผมเห็นว่าเขาเดินแล้วผมก็จะขึ้นจังหวะแรก อย่าง 2-3 ช็อตที่ผ่านมาคือเขายังไม่เดินเขามีโอกาสที่จะกระเถิบไปข้างๆไม่ว่าซ้ายหรือขวาดังนั้นผมเลือกที่จะ safe ดีกว่าแบบอย่างน้อยไม่ให้โล่งอ่ะ เนี่ยอย่างอันนี้ก็ผมก็ตบไม่โดนนะพลาด ตอนแรกใจน่าจะอยากกด steal หรือเปล่าแต่ว่าเขากดท่าต่อเนื่องที่เป็นท่าปล่อยบอลเลยก็เลยกดไม่ได้นะ
That's too big of a job. Interesting.
เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะสำหรับมิยามาสึ อันนี้คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งกับคนกันแล้วก็คนเล่นมิยามาสึเองด้วยเพราะว่าคนเล่นมิยามาสึเองเนี่ยมันก็ต้องค่อนข้างที่จะเหมือนการเล่นเป่ายิงฉุบนะถ้าเราเป่ายิงฉุบชนะเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชนะเพราะบางทีเราอาจจะการแบบว่าเรายิงหนึ่งไปมากๆจนให้เขาแบบถ้าเป็นการปิดแบบตัวต่อตัวนะเรายิงหนึ่งไปมากๆจนเขากลัวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวแม่งยิงหนึ่งเราก็อาจจะตบแล้วแต่ช็อตนั้นเราอาจจะกระดึบออกไปยิงก็ได้นะก็ประมาณนี้แต่หลักๆการปิดก็คือให้ดู ดูที่ตัวมิยามาสึก่อนว่าเดินไปหรือยังหลังจากที่ตัวของมิยามาสึรับบอลอ่ะถ้าเดินไปแล้วอ่ะก็หมายความว่ามันไม่สามารถกระเถิบออกไปขวาได้แม่งมีแค่เลือกยิงกับจ่ายดังนั้นเราก็ตบจังหวะแรกไปเลยแต่ถ้ายังไม่เดินอ่ะถ้าไม่มีเพื่อนซ้อนอ่ะก็ให้ safe safe ครับผมตบจังหวะ2ดีกว่านี่คือจากประสบการณ์ของผมเลยนะในคลิปนี้ก็ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย